โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมได้ทำการฟาร์ม mastery ของเอ่อผลมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นผมบอกเลยว่า โคตรชอบอะเต็มสิบมึงเอาไปเลยร้อยหนึ่งโคตรสวยถูกใจ main ผลมังกรจริงๆถูกใจผมบอกพูดตรงๆว่าถูกใจมาก โอเคเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นการตีธรรมดาเนี่ยครับเดี๋ยวตีสวนกันเลยเป้ นี่ครับตีสวนกันเลย จุบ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 อย่างนี้นะเดี๋ยวนะครูคนเดียวก่อน นี่ผมจะให้ดูนะครับ ตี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 นี่นะครับปกติเนี่ยเราจะแบบว่าผลไดโนเสาร์ที่ผมเล่นหรือว่าผลคิซึรินะครับมันจะเป็นแบบตีธรรมดาเฉยๆนะครับแต่ว่าอันนี้ตีธรรมดาแล้ว มีเอฟเฟกต์ไปข้างหน้าด้วยนะดูดูดูสังเกตดูเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นการปาดอะไรไม่รู้ไปข้างหน้านั่นเองครับผมบอกเลยโคตรสุดนะครับ เนี่ยคือคือแบบระยะมันจะกว้างขึ้นปกติเนี่ยถ้าเป็นคิซึเนะหรือว่าไดโนเสาร์เนี่ยระยะมันจะประมาณแบบใกล้ๆเลยอ่ะเออถึงจะฟันกันโดนนะแต่ว่าอันนี้คือแบบดูดิระยะไกลแบบเนี้ยเนี่ย ก็ฟันกันโดนนะครับผมบอกเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ตึงมากขึ้นมานะครับต่อไปนะครับ skill Z นะครับผม ก็ นี่ครับผมชาร์จก็เอฟเฟกต์ก็สวยขึ้นแล้วก็ดูแบบ ผมว่าใหญ่ขึ้นอ่ะอืมผมว่าใหญ่ขึ้นแล้วก็เหมือนจะมีไอตัวนี้มันเพิ่ม damage ป่ะวะเปะ น้ำลาวาน้ำลาวาเพิ่ม
ฮะ
damage ป่ะเดี๋ยวกูยิงใส่มึงแล้วมันจะมีน้ำลาวามึงลองมาเหยียบดูนะ เหยียบดิเหยียบดิ ไม่บวกไม่บวกไม่บวกโอเค
ไม่
ต่อไปครับผม skill X นะครับผม ก็คราวที่แล้วเหมือนจะเป็นไฟนะคราวนี้ก็จะเป็นแบบ มีเอฟเฟกต์สายฟงสายฟ้าแล้วก็ไฟอยู่ในตัวเรานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับแต่เพิ่มเข้ามาก็คือกระแทกแบบเท่ๆแบบนี้นะครับเป็นแอนิเมชันแบบ จับมาบีบคอแล้วแบบทุ่มนะครับเท่นะเป้ทำใส่กูผมบ้าง นี่นะครับ อุ้มเนี่ยโคตรเท่แล้วก็ติด burn เหมือนกันนะครับก็คือไม่ได้ต่างจากเดิมแต่พัฒนาขึ้นให้มันเท่และ ขรึงขลังมากขึ้นนะครับ ก็ลืมบอกไปนะว่าไอเป้ก็มีเช่นเดียวกันนะผลมังกรนะครับต่อไป skill C นะครับ นี่นะครับ คืออาเป้ใส่กูบ้าง
โคตรเท่
ใช่เท่มาก skill นี้นี่ครับดู โอ้โห ผมจะบอกว่า ความเป็นมังกรไคโดเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบว่ามังกรที่แบบว่ามีสายฟ้านั่นเองเนาะซึ่งโอเคเขาทำมาถูกตอบโจทย์มากเขามีสายฟ้าขึ้นมา เบ้ใส่มาอีกดิ
ต่อไป skill X ก็อย่าลืม
C C มาก่อน นี่นะครับมันจะมีความเป็นสายฟ้าไฟนะครับครบเครื่องจริงๆนะบอกเลย ต่อไปครับ skill อะไร skill F เหรอ
เออแบบกดทีเดียวกันกดทีเดียวกัน
skill F เนี่ยจะมีแบบว่ากดกันสองขยักอ่าขยักแรกเนี่ยก็คือกดไปเลยกดกดไปเลยนะครับไม่ต้องกดค้างนะกดแบบจิ้มไปเลยนะครับก็คือเหมือนเป็นการ dash นะเนี่ยเนี่ย ใช้เป็นการ dash ได้นะครับเป็นอะไรที่แบบมีประโยชน์มากเป้ dash มาดิโอเคอันนี้ dash แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวละ
ต่อไปเดี๋ยวบินพร้อมกันมายัง
มาแล้วมาแล้ว
ต่อไปนะครับเราจะทำการกดค้างนะ F เหมือน skill เดิมนะหนึ่งสองสาม นี่นะครับผม แล้วก็เมื่อเราดิ่งลงเนี่ยมันจะเป็นลูกไฟเงี้ยคือจะบินเร็วขึ้นนะเออถ้าบินอย่างเงี้ยจะบินช้าแต่ถ้าดิ่ง ซัดนี่ดูดิดูดิเร็วนะครับคุณผู้ชมเออแล้วผมชอบมากเลยอะ เออแล้วมันสวยเลยโอ้โหถูกใจชิบหาย แล้วผมพูดตรงๆนะผมฟาร์มมาสามร้อยห้าสิบ mastery ผมยังไม่ได้ทำการลองแปลงร่างดูเลยนะครับ ก็ขอเก็บ stat หน่อยละกันนะครับ
skill skill F มันกดโดนคนได้นะ
แล้วเก็บโดยคนด้วยนะผมลองนี่นี่ครับไอเป้ลองกดให้ดูแล้วอ่าผมลองให้ดูไหม นี่ครับพุ่งแล้วทำ damage อีกโอ้โหขนาด skill F skill เอาไว้บินยังมี damage ตั้ง สองพัน นะเมื่อกี้ดูดูไหม คือ ดูดิ สองพัน โอ้โหอันนี้แค่ skill F นะเนี่ย ต่อไปแล้วจะเป็นการแปลงร่างเนาะเป้เก็บ stat มายัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคเดี๋ยวแปลงร่างพร้อมกันนะ skill V นะ ต่อไปครับแปลงร่างครับผม skill V สาม สอง หนึ่งกด โอ้โห โอ้โห อ้าวทำไมกูเป็นมังกรเลยอ่ะ
ไม่มึง stack สีรุ้งไง
อ้ายโคตรเท่ โอ้โห ฟินว่ะผมเพิ่งเห็นกับคนดูพร้อมกับคนดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบในคลิปนะครับที่เขาจะ ยิงระยะไกลๆนั่นเองนะเป้นะ
อ่ะคืออยู่ที่เดิมมาอยู่ที่เดิมเห็นเนาะ
อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะ โอ้โหอยู่ตรงไหนวะนะเย็ดเค เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ นี่นะครับเวลาจะยิงมันจะหมุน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 กงล้ออย่างนี้นะครับแล้วก็ ซัดตั้งโอ้
โอ้โหเดี๋ยวโคตรไกลอ่ะ
ย โคตร เท่ skill X เป็นยังไงนะลืม
skill ใกล้ระยะระยะใกล้เลย
ระยะใกล้เลยเหรอ ปกติเนี่ยผมต้องรีวิวร่าง เอ่ออะไรนะไฮบริดก่อนนั่นเองนะครับแต่ไม่ไหวแล้วเย็ดเคโอ้โหดูดิดูดิโอ้โหความ smooth ความ smooth ของมันไอ้เหี้ยโอ้ฟินโอ้โหลอดรูโอ้โห ฟินเว้ยเหี้ย skill X เป็นยังไงนะ
หมุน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 
skill X นะครับ โอ้โหโอ้โหเบเบดโอ้โห ฟินว่ะ skill C ล่ะ
กดค้างกดค้าง
skill C เออว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ย บอกคนทีว่านี่คือเกม Blox Fruits โอ้โห skill F มีไหมเนี่ย
F มีใช้โดนคนได้
มีด้วยโอ้โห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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห คุณไม่ได้อวยนะไม่ไม่ได้อวยนะไม่โอ้โหชอบจริงๆอะดู skill C skill C โอ้โหแสงสีเสียงโอ้โหแสงสีเสียง โอ้โหคุณผู้ชมไอ้เหี้ยเกินไปไหมเดี๋ยวผมกดเอาหาคีย์ออกก่อน อ๋อเป็นการเพิ่มเกาะนะครับ เออเท่ขึ้น โอ้ย สุดๆว่ะบอกตรงๆเอาใหม่นะครับเอาใหม่ สามสองหนึ่ง โอ้โหเหี้ยแล้วกดตรงนี้ถึงไม่ได้ระยะถึงไหมเนี่ยอ๋อไม่นะครับเป็นการคำรามอยู่บนท้องฟ้านะ
ไม่ถึง
โอ้โหแค่นี้ผมฟินแล้ววิ สุดๆว่ะ ผมไม่เล่นผลอะไรแล้วผมพอเลยผมพอแล้ว ผมพอกับผลอื่นเลยผมไม่เอาแล้วนี่แหละสุดๆแล้ว คือถ้าผมขี้เกียจมาไหนเดี๋ยวผมเข้ามากด skill มังกรเล่นผมมีความสุขที่สุดแล้วนี่ครับ ดูดิผมแค่เลื้อยผมก็มีความสุขเลยเนี่ยเอาจริงๆอะโอ้โหอะไรมันจะ smooth ขนาดนั้นละลูกเอ้ย โอ้โห แปลงร่างได้ยังอะมึงอะ
อ่ะเหรอ อ่าเหรอเหรอ มันหมุนกูไปเรื่อยอ่ะมันหมุนกูไปเรื่อยเลย โอ้โห มันบ้าไปแล้ว โอ้โห
เฮ้ยพอก่อนไอ้เหี้ยเริ่มบ้าคลั่งแล้วไอ้สัตว์ skill นั้นยังไม่ได้เห็นเลย แปลงร่างโซนยังไง ต่อไปนะครับจะเป็นการรีวิวแบบว่า ร่างเอ่อ ร่างไฮบริดนะครับผม นี่นะครับตัวของเราเนี่ยจะเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นเป้มึงลองเดินตามลาวาคนนี้มึงจะ โดน damage ปะเราไม่โดนหรอเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆหรอ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น ไม่โดน เออ
คีนะครับคือคือตัวเราจะขยายใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับคุณผู้ชม skill skill Z นะครับก็คือจะใหญ่ขึ้นใช่ป่ะเบ๊
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ skill X นั่นเองนะครับคุณผู้ชม พุ่งนะครับกระทืบแบบนี้นะครับนั่นเองนะก็ skill ใหญ่ขึ้น damage อาจจะเยอะขึ้นหรือเปล่าวะไม่ไม่ชัวร์นะ
เยอะขึ้น
เออเยอะขึ้นแหละนี่ครับ
skill ก็กว้างขึ้นนะ
ต่อไปครับ skill C นะครับ กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น damage เยอะขึ้นนะครับส่วนใหญ่ร่างไฮบริดนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนี่มันก็ประมาณนี้ตีธรรมดาก็อย่างนี้นะก็คือใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับแต่มันจะมีอะไรที่กูชอบไปกว่าร่างนี้เลยคุณผู้ชม
นี่กูแค่กูแรก
<laughs> นี่แหละคือ สิ่งที่NatngAyTv เฝ้ารอคอยยังไงล่ะเป้เป้เรา ไปไหนล่ะเป้โถ่
ไม่โดนหรอกอุ้ยเหี้ยเฉียวกู
เฮ้ย โถ่เอ้ย ไปไหนล่ะเป้
เฮ้ยแก
เปโรเปโร
กู
เป้ไปไหนละจ๊ะ
ฉันกลัว
ฉันรักนายที่สุดเลยนะเป้
ฉันเล่นเหลือสองร้อย
เป้ฉันรักนายที่สุดเลยนะโถ่เอ้ย
เดี๋ยวตามกูกูไม่รักมึง
ไม่รักฉันอย่างนั้นเลย
ยิงไม่โดนหรอก
ไม่รักกูเหรอเป้อื
อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้กูไปเร็วกว่านี้นะไอ้เหี้ย
ม เป้มึงไม่มึงไม่รักกูเหรอมึงไม่รักกูเหรอเป้ ฮะมึงตอบกูสิเป้ มึงตอบกูสิ
มึงบ้าไปแล้ว
เอาโอเคนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมบอกเลยว่าเป็น ผมว่าคนดูผมไม่รู้นะว่าเป็นยังไงอ่ะเป้มึงให้ยังไงวะเต็มสิบอ่ะ
เต็มสิบเหรอ
เออสำหรับผลมังกรที่ถูก
ให้ร้อยเลย
ให้ร้อยเลยใช่ไหมเออเหมือนผมเลยนะครับผมบอกเลยว่า
เออ
ถูกใจสุดๆแล้วนะครับผมว่าน่าจะเป็นผลที่ เท่ที่สุดในเกมไปแล้วแหละผมคิดว่านะ ถูกใจผมจริงๆนะครับก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า มังกร คือสิ่งที่เท่ที่สุด <laughs> มังกรตีกันเอง
เจ้าอ่อน เสียงเป็นไรอ่ะ
มังกรตีกันเอง อะไรฮะฮะ พ่นไฟนะลูก
บิดกูบิดหนีแล้วไอ้เหี้ยกูแหลกไม่ไหวแล้ว